สวัสดีครับผม สวัสดีทุกพี่น้องเด้อนะครับวันนี้บ่าวต้าสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งคีย์บอร์ด Yamaha PSR รุ่น เอส ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ มาเบิ่งสภาพโดยรวมนำกันครับพี่น้อง โดยรวมของเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมของเครื่องครับ เบิ่งหน้าจอพี่น้องนะครับ ตัวนี้ขายราคานะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย รวมส่ง นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ หน้าจอก็ติดนะครับ ติด บางเทื่อก็เห็นเป็นเป็นครึ่งจอนะครับ แล้วก็แล้วก็เห็นเป็นเป็นเต็มจอแบบนี้นะครับ ก็เลยขายราคา แปดพันห้าร้อย นะครับ ติดทุกริมครับได้เช็คริมให้นะครับ เช็คริมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หน้าจอก็เห็นบางเทื่อก็เห็นเต็มจอนะครับ บางทีก็เห็นแบบแบบนี้เลยพี่น้องนะครับ เห็นแบบนี้เลย เห็นเต็มจอเลย บางทีก็ เห็นเห็นครึ่งจอนะครับ เช็คริมครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆรุ่นใหญ่นะครับ มี Main Variation นะครับและ Intro สามตัวนะครับ มี Ending นะครับ เปิดเล่นจังหวะนะครับ ตัวนี้สามารถเซฟเสียงลงได้นะครับ แปดเสียงเลยนะครับ แล้วเพิ่มจาก แปด เสียงมาอีก สี่ เสียงตัวนี้นะครับ มาลองอ่ะเปิดเบิ่งนะครับ ลองเปิด test จังหวะครับ ตัวนี้เป็นการอัดสดๆครับ อันนี้เสียงกลองในเครื่องนะครับ อ่ามามาเบิ่งเสียงและจังหวะที่เราลงแบ่งไว้แล้วนะครับ กดเลขหนึ่งได้เลยครับ โอ้อ่าลด volume ลงครับ อ่านะครับ มีสี่ main variation นะครับ ฟังเสียงนะครับ เสียง เสียงที่หนึ่งครับ เสียงที่สองพี่น้องสามารถกดได้เลยครับ เซตได้มองนี่อีกแปดเสียงมองนี่อีกนะครับ ก็สามารถเซตได้นะครับ อ่า เสียงที่สี่สามนะครับ เปลี่ยนเสียงได้เลยครับสี่อ่าแปดเสียงนะครับมองเห็นครับ อ่า พอดีเล่นมือเดียวนะครับพี่น้องอ่ะโซโล่กลองเปลี่ยนเสียงไหม อ่าเสียงที่แปดครับ โลกอง อ่าเครื่องงามพี่น้อง อ่าเครื่องงามนะครับอ่า มือขึ้นบาวตาเทสนะครับมันก็เป็นเห็นเครื่องจอนะครับพอเสามามันเห็นเต็มจอพี่น้องก็เลยขายอ่ะราคา แปดพันห้าร้อย รวมส่งไปเลยครับพี่น้อง เครื่องงามครับริมยังแน่นๆอยู่นะครับ โดยรวมของเครื่องนะครับติดทุกริมนะครับใส่งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับหน้าจอนะครับมีมือว่านบาตามาเปิดเบิงนะครับเห็นมันเต็มอ่าเป็นเครื่องจอนะครับมือนี้ย่ำเสามาบาตาก็เลยมาเปิดใหม่มันก็เลยเห็นเต็มจอนะครับก็เลยขายนะครับ แปดพันห้าร้อย รวมส่ง ราคานี่ผู้ใดหาอยู่โทรมาครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม บาวตาพอลูกสามหรือว่าพี่น้องสามารถมาเทสมาล่องเครื่องได้นะครับบางพี่สมุทรปราการด้วยพี่น้องเด้อนะครับรุ่นนี้ดีครับสามารถเฮ็ดเสียงลงได้สิบสองเสียงนะครับนอกจากแปดเสียงหมองนี้เอามาเสียบลงหมองนี้ได้อีกนะครับอ่ะมาลองเทสฟังเสียงก่อนก็ได้ครับเสียงที่หนึ่งหมองนี้นะครับบาวตาลงไว้ให้นะครับ อ่ะเสียงที่สองครับที่เขาเซตไปแล้วนะครับ เสียงที่สามเสียงแซก เสียงที่สี่ครับ เสียงที่ห้าครับ เสียงที่หก เสียงที่เจ็ดครับ เสียงที่แปดนะครับ ตัวนี้มี pitch bend นะครับอ่ะฝากไว้ครับฝากไว้ทางช่อง YouTube บ่าวต้าพ่อลูกสามหรือว่าจะติดตามทางเพจ Facebook บ่าวต้าพ่อลูกสามนะครับหรือว่าพี่น้องจะ add ไอ ดี ไลน์มาครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามนะครับบ่าวต้าพ่อลูกสามนะครับบิด volume ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับอ่าหมุน ทวนเข็มนาฬิกาครับ volume แล้วก็กดปุ่ม กดไว้แล้วก็ปล่อยครับอ่ะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ